มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายบ้านเข้าใจผิดมากๆเลย มักจะชอบเวลาที่เราเห็นความสำเร็จของครอบครัวอื่นเนาะเห็นลูกบ้านอื่นโอ้โหแบบเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก เห็น ครอบครัว ใดเลี้ยงลูกวัยรุ่นได้อย่างประสบความสำเร็จตลอดรอดฝั่งนะครับ เราก็มักจะรู้สึกว่าโอ้โชคดีจังเลยนะได้ลูกดีนะ คือแบบว่าเราได้ลูกไม่ดีเท่านี้เลย ลูกเราดื้อกว่าอะไรก็แล้วแต่ป่ะ จริงๆการที่เราชื่นชม ครอบครัวอื่นๆ ที่เขาประสบความสำเร็จหรือสามารถเลี้ยงลูกวัยรุ่นได้ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องของมุทิตาจิตนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราหลายคนก็ชอบคิดว่าความสำเร็จของผู้อื่นมันได้มาแบบง่ายๆ จริงๆแล้วไม่มีความสำเร็จบ้านไหนที่ได้มาง่ายสักบ้านเลยนะ ไม่มีความน่ารักของลูกครอบครัวไหนได้มาอย่างบังเอิญ ไม่มีอะไรบังเอิญนะครับ ความสำเร็จที่เรามองเห็นบ้านอื่นเขาได้กันน่ะ เขาล้วนผ่านเรื่องราว แล้วก็ความยากลำบากบางอย่างที่เราไม่รู้ทั้งนั้นน่ะ เรามาเห็นเขาในวันที่เขาสำเร็จ เรามาเห็นเขาตลอดบางคนก็บอกว่าโอ้ยโค้ชเนี่ยรู้จักครอบครัวนี้มานานแล้วประมาณ5ปี10ปีแล้ว เราเห็นแต่เปลือกภายนอกของเขา เราไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ตลอด24ชั่วโมง7วันต่อสัปดาห์365วันต่อปี เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ขนาดคนเป็นโค้ชอย่างผมอะขนาดตัวผมเองที่สมัยก่อนยังไม่เป็นที่รู้จักอะผมมีโอกาสได้เข้าไปนั่งไปอยู่ไปใช้ชีวิตกับหลายๆครอบครัวในเมืองไทยนะ ไปนั่งดูวิธีการเลี้ยงลูกไปเห็นไปรู้เลยว่าเขาพูดเขาสอนเขาทำอะไรกับลูกเขาสื่อสารอะไรกันยังไงบ้างคุณรู้ไหมว่าผมยังเห็นไม่หมดเลย แล้วเราล่ะครับเราไม่มีโอกาสเห็นบ้านใดบ้านหนึ่งอย่างลึกซึ้งเลยนะ ความสำเร็จใดที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกอยากได้ชื่นชมมุทิตาจิตแสดงความยินดีกับครอบครัวเขาแต่ในขณะเดียวกันอย่าคิดอย่าเชื่ออย่าหลงไปกับความเชื่อของตัวเองว่าโอ้โหเขาโชคดีจังมันไม่มีนะครับความโชคดีที่ปราศจากการลงมือทำไม่มีความโชคดีที่ปราศจากการเพียรพยายามนะ ความโชคดีหลายครั้งที่เราเห็นว่าบ้านใดบ้านหนึ่งได้มามันอาจจะเป็นได้ว่าเขาได้พยายามได้เพียรได้ทำความเพียรได้ปรับตัวได้พยายาม ทำอะไรบางอย่างกับตัวเองกับลูกได้เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกความสำเร็จที่คุณเห็นน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอแหละทุกความน่ารักของบ้านใดทุกความสำเร็จของบ้านใดที่คุณเห็นน่ะในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นน่ะมันมีความทุกข์ทรมานอยู่ในนั้นเสมอนะ นะครับดังนั้นรู้เรื่องนี้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งท้อกับตัวเองว่าโอ้เราได้ลูกไม่ดีเลยเราได้ลูกแบบทรพีลูกไม่อภิชาตบุตรโอ้โหครอบครัวนั้นโชคดีจังเลยเด็กเลี้ยงง่าย คุณฟังดีๆนะวันหนึ่งคุณจะค้นพบว่าไอ้คำว่าได้ลูกเลี้ยงง่ายได้ลูกเลี้ยงยากเนี่ยมันไม่มานั่งมีผลต่อการเลี้ยงลูกวัยรุ่นอย่างแท้จริงแล้วนะ อย่าไป เอาคำพูดของใครบอกว่าเออนี่ได้ลูกเลี้ยงง่ายอันนี้เราได้ลูกเลี้ยงยาก มันง่ายมันยากอ่ะมันอยู่ที่ ทัศนคติของตัวเราเองด้วยนะคุณเอาอะไรมาการันตีใช่ป่ะว่าบ้านที่เขาได้ลูกประสบความสำเร็จแล้วได้ลูกเลี้ยงแบบ ที่คุณเห็นแล้วก็ชื่นชมเขาแล้วอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะว่าเขาง่าย ภายใต้ความง่ายที่คุณเห็นคุณได้เห็นความยากที่เขาเดินมาหรือเปล่า เราเห็นไม่หมดหรอก นะเราเห็นไม่หมดหรอก เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง หมั่นเติมพลังให้กับตัวเอง มองคนอื่นมองครอบครัวที่เขาประสบความสำเร็จมองครอบครัวที่เขาทำได้ดีเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกัน มองเพื่อให้มีใจที่เพิ่มสูงขึ้นยกระดับจิตใจตัวเองแต่อย่ามองเพื่อลดระดับเพื่อกดจิตใจตัวเองให้ต่ำลงเปรียบเทียบเขาหมดพลังใจท้อแท้ อยากไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วไม่อยากเลี้ยงลูกแล้วอยากทิ้งลูกแล้ว อย่าไปอย่างนั้นนะครับมองเพื่อชื่นชม คำว่าอนุโมทนาบุญหรือคำว่าชื่นชมคนอื่นเนี่ยมันคือคำว่าโอ้ดีใจด้วยนะดีใจด้วยคุณโชคคุณแบบคุณทำได้ดีมากเลยยอดเยี่ยมมากเลยและเราก็อยากเป็นแบบคุณมากเลยวันหนึ่งเราก็จะเป็นแบบคุณได้แต่มันไม่ใช่การเอาสิ่งที่เราเห็นมาทำให้จิตใจเราแย่ลง เนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านนะครับสวัสดีครับ